สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่วงอะไรจะมาจะไปประจำวันที่ เท่าไหร่แล้ว วันที่แปดแล้ว แปดกุมภาแล้วผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เจอกันในช่วงอะไรจะมาจะไปก็มาอีกทีนึงก็ตอนเอ่อ เซิร์ฟเวอร์อัปเดตเลยเนาะเออพอดีว่ามีธุระจริงๆแล้วก็เออ วุ่นวายมากครับอาทิตย์นี้ก็คงกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วก็เออ เออนี่ผมไปซื้อจอมาใหม่เป็นจอ ทู เค อ่ะตัวของ แอล จี อะไร เออราคา หมื่นสองพัน มั้งแบบไม่เคยใช้จอ ทู เค มาก่อนเลยอ่ะแบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์แบบ คือตอนเนี้ย งงไปหมดเลยจอมันใหญ่มากแล้วก็แบบช็อกสนิทไปเลยเออแต่ว่าถ้าใครใช้ตัวนี้อยู่ก็ผมก็หรือใครกำลังหาจอใหม่อยู่ผมก็แนะนำนะเออ ของ แอล จี อะไรแปดห้าศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ทู ทู เค เนี่ยเออถือดี ชัดมากเลยชัดจนผมตกใจแบบเมื่อวานคือ เอามาเสียบใช่ป่ะ แบบตาจะบอด ต้องปรับความสว่างลงเหลือแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเพราะว่าแบบ ไม่ไหวแล้วเออ <laughs> เนี่ยเลยกลายเป็นว่า ไอ้ตรงเนี้ย อ่าน็อก ไม่ใช่น็อกดิ ไอ้อะไรนะ BlueStacks เนี่ยภาพเบลอเลยนะเพราะว่า ขยายขนาดมาเยอะมากเพื่อให้มันแบบ ใหญ่พอดีกับจอครับแล้วก็ไอคอนอะไรนี่เล็กซะจนแบบว่า แทบมองไม่เห็นเลยทีเดียว <laughs> ประมาณนั้นครับอ่ะ โอเค เรามาดูกันมั่งเมื่อวานเห็นเพื่อนส่งมาบอกว่าเป็น เมตาหมัดของ อะไรนะของ เจ พี ป่ะคือมีการ์ดหกใบที่เป็นการ์ดหมัดของเราก็ออกมาแล้วบางใบนะเออมีใบแจกใบหนึ่งแล้วก็อะไรก็คือลองดูไล่ไปว่าครบ ตัวหมัดทั้งหลายแหล่แล้วก็การ์ดที่อะไรที่มันเป็นการ์ดจ็อบหมัดหรืออะไรเงี้ยเก็บให้หมดแล้วสุดท้ายคุณจะเล่นได้ประมาณเนี้ยเออแล้วแบบก็ดูโหดดีเอออ่าโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาดูเรื่องของเราดีกว่าอยากบอกไว้ก่อนเออเห็นเขาเล่นกันเนาะประมาณนั้นนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการ์ดนี่ก็เป็นหนึ่งใน เป็นหนึ่งในการ์ดใบนั้นนะครับอ่า นี่แหละครับ <laughs> ที่พูดนะ เอ่อ ไม่รู้จะเอามาให้ดูได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง แอบดูก่อน เห็นเพื่อนพูดถึงอยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขา คิดยังไงกันนะครับ แต่ว่าเหมือน พอมันเป็นการ์ดจ็อบหมดเลยทีนี้เราก็เลยไม่ต้องสนธาตุเลยครับ มันก็จะเหมือนเล่น เล่นได้เลยว่าแบบเป็นอ่า เป็นอะไรบ้างเนาะอ่าประมาณนี้ก็จะมี ไหนวะเดี๋ยวนะไปไหนแล้ว นี่นี่นี่ อ่าก็จะมีอันนี้ ใบแรกก็คือใบนี้ใช่ไหม อ่าแล้วก็ ใบ ใบก่อนหน้านี้รูปเฟเดริก้า อ่า แล้วก็ การน้ำแข็งป่ะ อ่า แล้วก็ Full Metal Alchemist สองใบ แล้วก็ใบนี้ หกใบ รวม เอ้ย รวมเป็นหกใบ นี่ อ่ะ หกใบนะ เนี่ย ใส่ครบ เทพหมัดกำเนิด <laughs> อ่ะ อ่ะ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอะไรจะมาจะไปก็ขอพูดเรื่องนี้ก่อนก็คือว่า เอาล่ะ ถ้าใครมองว่าอยากเล่น อะไรนะ King King Bradley ป่ะ เป็นตัวหมัดเหมือนกันใช่ป่ะ เออ แล้วก็ หรือเปล่าวะ King Bradley เป็นหมัดป่ะ ผมไม่แน่ใจฮะ โอ้ดูดิมันเล็กมากเลยอะ แบบเทียบกับทุกครั้งที่ผมเคยเปิดขึ้นมาใช่ไหม เออ เพเลเน่เนี่ยตัวหนึ่งแล้วหมัดใช่ป่ะ แล้วก็ King King Bradley เออ น่าจะหมัดนะใช่ป่ะ เออ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ อ้าว เศร้าเลย เออ นั่นแหละ แต่ว่าเป็น meta หมัดแล้วกัน King Bradley ไม่ใช่หมัด เออ อ้าว เศร้าเลยผม มั่วแล้ว โอ้ ตัวเล็กมองไม่เห็น ตาจะบอด <laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ แต่เนี้ย อันเนี้ย นั่นแหละ คือ ก็คือใส่การ์ดพวกนี้ไปแล้วก็เล่นตัวหมัดไม่ต้องมีแท้งครับ ก็คือหมัดมันเป็น bruiser อยู่แล้ว มันก็จะเล่นได้ครับ ประมาณนี้ฮะ อืม ถ้าอยากทำก็ ก็เริ่มสะสมแต่วันนี้นะ เริ่มแต่ใบนี้ แล้วก็ก่อนที่การ์ดน้ำแข็งจะไปนะครับ ใบนี้ก็เตรียมไว้ ก็คือพอมันเป็น meta หมัดอะ คนก็ไม่ค่อย defense มันใช่ไหม ไม่ค่อยกันมัน แล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจว่าจะอะไรหมัดกับหมัดอะนะ โอเค เรามาดูเรื่องของเราดีกว่า Beginner Guide นี้ไม่เป็นไรนะ เราผ่านไปเลย New Year พี วี พี Tournament อ่า อันนี้ก็คือของเก่าเนาะ อ่า อ่า อันนี้ buff job นะครับ อย่าลืมไปอ่านดู Staff Mate อ่า ได้ buff หมด Duel อะไรเงี้ย อ่ะ เนี่ย อันนี้ผมเพิ่งคุยกับเพื่อนเมื่อวานว่า เวลามัน buff อ่ะ ช่วย buff ไอ้ job ที่มันเป็น job ของตัว Limited บ้างได้ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ เออ เพราะว่ามันแบบ อย่างออรันดูโดนก็ ก็ ก็ไม่ได้ buff นะ อะไรเงี้ย เพราะโซนเยอร์ buff แต่ออรันดูไม่ได้ buff นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ นั่นแหละ อย่าง skill ของโซนเยอร์ที่บวก ที่ buff เป็นจากลดลดการ take damage up แปดเปอร์เซ็นต์เป็นเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ออรันดูก็มี skill เหมือนกันนะ แต่ว่าออรันดูไม่ได้ buff หรืออย่างพวกพาลาดินออฟนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ไม่ buff ให้อ่ะ เหมือนมันลืม <laughs> ทำให้แบบตัว limited เลยเลยกากลงนิดนึงอะไรประมาณนั้นครับ เออ อ่า โอเค อย่าลืมไปดูกันตรงนี้ อ่า Raid Boss Revival นะครับ ก็อันนี้ก็จะมาให้ฟาร์มนะครับ เหมือนเดิมรอบที่แล้วผมก็ได้ฟาร์มตอน Raid Boss Revival ไปเหมือนกัน ทำของที่ขาดอยู่ได้อยู่นะครับ อ่า ก็ใครขาดอะไรก็ลองฟาร์มดูนะ อันนี้ก็จะได้อยู่นะครับ คือฟาร์มเยอะมาก เอาล่ะ story นะครับ interlude scene สามนะ อ่า Book of Hope เดี๋ยว อ่า รู้สึกว่าต่อจากนี้ปุ๊บจะขึ้น จะขึ้นเป็นอันนี้แล้วนะ เป็น อ่า part สามแล้วมั้งใช่ไหมต่อจากอันนี้เนาะ เออ ก็มันจะมี มันจะมีอันนี้อยู่นะ ผมยังไม่ได้เล่นเลย ผมยังดองอยู่ แต่ว่าคุณรีบไปเล่นนะ อ่า อันนี้ก็จะหมดแล้วนะ ผมก็ยัง ผมยังดองไว้อยู่ เออ อันนี้ยังอยู่นะฮะ อ่า โอเค แล้วก็จะมีอันนี้ ดัง quest อันนี้นั่นไปแล้วเนาะ อันนี้ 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 อันนี้เนี่ย เออ ก็คืออีกสิบห้าวันก็คืออีกสองอาทิตย์กว่า ก็คือจะมี story part ใหม่มาแล้วอันเนี้ยมันได้พันเพชรใช่ป่ะ เออ แล้วก็ได้นี้ด้วย อย่าลืมไปเล่นนะ ผมว่าเชื่อว่าเล่นทุกคนเล่นหมดแล้ว มีผมยังไม่เล่นคนเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นแหละ เออ นะ เล่นให้จบ เล่นให้จบก็จะได้อันนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ยังไม่เล่น อ่า โอเค อันถัดไป เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ให้เสร็จละคืนนี้ อ่า แล้วอันถัดไปก็คืออันนี้ อ่า guild raid guild raid อ่า มี guild raid อ่า guild raid นะ อย่าลืมเล่น guild raid กัน เหมือนเดิมแหละ guild raid ก็คือเหมือนเดิม ตีตีทุกวันวันละสามครั้งนะครับ สู้ๆหน่อย รอบนี้มีห้าธาตุเหมือนเดิมนะครับ ไฟ น้ำ ดิน น้ำแข็ง สายฟ้านะครับ ไม่มีแสงมืด โอเค อ่า อันนี้ถัดไปเป็น login แจก ชาร์จแจกอะไรพวกนี้นะครับ น่าสนใจตรง เอ่อ อยาก อยากได้การ์ด อยากได้การ์ดหมัดแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใบนั้นเลยอะใบรูปเฟเดริก้า อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งตอนก่อนจบนะ อ่า แล้วก็การ์ดนี้นะครับ โอเค การ์ดนี้ Reaction Block Rate Up Strike Attack Up นะครับ Max เอช พี Up นะครับ Area Attack Rate Up นะนี่ ก็คือถ้าเล่นหมัดก็ดีแหละ บอกเลย ถ้าเล่นตัวนางเองก็ดีเหมือนกัน อ่า ส่วน ส่วนเพน อ่า เพอเพอร์ลีน อ่า เพอร์ลีนเพอร์เรเน่ เพเรเน่ เออ เพอร์เรเน่ เนี่ย ภาษาญี่ปุ่นมันอ่านเพอร์เรเน่เนี่ย Max เอช พี Up อย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้คุ้มมาก แต่ว่า อ่า การ์ด Warrior of the Crystal ทุกตัวมันก็ประมาณนี้นะ มันจะไม่ได้แบบหวือหวามาก แต่ว่ามันจะใช้ได้ทั่วๆกันไปอะไรประมาณเนี้ย Fist Mage แล้วก็ Sword Knight อ่า ซึ่ง ซึ่งจริงๆถามว่าดีไหม อันนี้คือตอบว่าจริงมันก็ดีแหละ เพราะว่าอย่าง Reaction Block Rate กับ Max เอช พี Up อะได้ใน Knight ด้วยมันก็ไม่ได้แย่ใช่ไหม แต่ว่าก็ Knight เป็นอาชีพ เอ่อ เอ่อ ตรงพวกเนี้ยมันก็เป็นอาชีพดาบที่ใช้ได้เยอะนะ อ่า การ์ดจ็อบก็เป็นอะไรที่ดีครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนอะไรจับไปก็จะมีตรุษจีนใช่ไหมเมื่อกี้ ใครยังไม่ได้ทำอย่าลืมทำให้เสร็จ ผมยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย ผมด้วยความขี้เกียจของผม ช่วงนี้ผมเล่น อ่า War the Vision แบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจเล่นเยอะอะครับ ก็เล่นทีนิดทีนิด <laughs> ประมาณนั้น อ่า อ่ะ ประมาณ ลองดู ยัง อ่า แล้ว quest ใกล้แล้วนะ อ่า แล้วก็ Mock Shop อ่า เวิร์กช็อปมี มีอันนี้ แลก อย่าลืมแลก อย่าลืมแลกนะ ผมแลกไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวผมลืม แลกของสำคัญก่อน อ่ะ หมดแล้ว นี่ผมมีเยอะมากเลย ผมไม่อยากได้แล้ว ตอนนี้ <laughs> อ่ะ โอเค อันนี้ช่างมันละ อ๋อ โอเค อืม แล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันเราจะไป จั่วอันนี้ ผมอุตส่าห์ดองไว้ เพื่อจะมาจั่วในคลิปนี้ คือคราวที่แล้วว่าผม มาแบบรีบๆ แล้วก็จากไปอย่างไวๆ โดยที่ผมไม่ได้ดู เพราะว่าช่วงที่แล้วผมไม่ ไม่ว่างเลยจริงๆอะนะ มันมีอันนี้ฮะ ปกติแล้วอันนี้จะเป็นเพศ ทุกรอบใช่ไหม ผมว่าเขาคงเขียนโค้ดผิดอะครับ เขาคงลืมใส่คำว่าแบบ ลืม ลืม ลืมใส่คำว่าให้เป็นเพศ ถ้าใครไม่ได้สังเกตอาจจะข้ามข้ามไป อ่า แต่ว่าผมว่ามันคุ้มนะ กับการได้ไมสเฟียแปดสิบของเพอ เพอ เพอเรเน่เนี่ย คือ ยังไงก็คุ้มอ่ะ เออ ถ้าวันหนึ่งเราได้ตัวนางมาจะใช้หรือไม่ใช้หรืออะไรยังไงก็ตาม ก็ ก็มองว่าก็ ก็ ก็มีไมสเฟียเก็บไว้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่กับเทียบกับ สองพัน ฟรีนะ เออ แล้วก็ได้เหรียญได้อะไรด้วย ก็อ่ะ งั้นกดเลยครับ อย่าคิดมาก อ่ะ ประมาณนี้ฮะ เพื่อนผมได้ ได้ตัวนางด้วย จากอันนี้นะครับ แถม อ่า อันนี้ก็หลอกผมแน่นอน น่าน ว่าแล้ว <laughs> เออ ประมาณนั้นครับ เพราะว่าถ้าเกิดได้ของตรงนี้จะต้องอยู่ขยับมาเป็นอันแรกใช่ไหม อ่า ไม่เป็นไร ไม่แถมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร คนได้แถมก็โชคดีไป อ่า นี่แหละ แล้วก็ได้ร้อยเหรียญด้วย อ่า กดกดไปเถอะผมว่า อ่า แต่ถ้าใครอยากจะเซฟเพชรแบบใจจะขาดก็ไม่กดก็ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ฉาดกาชามันหายไปใช่ปะ มันย้ายไปอยู่ใน มันย้ายไปอยู่ในตู้ ใน ในช็อปใช่ไหม ซึ่ง สิบล้านน่ะมันประหยัดเงินมากขึ้น แต่ว่าถามว่าขอเป็นกาชาแบบเดิมอาจจะดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน ทำให้เราได้ พวก อ่า โซสโตนน่ะ ซึ่งมันเยอะมากที่มากพอที่จะแบบ ทำให้เราค่อยๆสะสมไปหลายๆวันได้เนาะ แต่พอมันหายไปก็ อืม timing ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง offer wall bug หรืออะไรเงี้ยที่เขามาทำแบบนี้ตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันขี้งกขึ้นมา <laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ อืม หาเหอะ เออ แล้วก็ ร้อยสี่สิบ ตอนนี้เหมือนได้กระแสตอบรับก็ไม่ดีด้วยใช่ปะดีมอะ ที่ในไลฟ์เขาพูดกันว่า ว่าโดนด่าเละเลยว่ามันโหดไป ซึ่งผมก็มองว่ามันโหดไปจริงๆ ต่อไปอนาคตมันคงอะไรๆมันคงจะแย่ขึ้นนะ อืม แย่ลง เออ ก็ไม่เป็นไรก็ อ่ะ ใครยังอยู่ก็อยู่กันต่อไปนะ ผมก็คงไม่เลิก แต่ว่าถามว่าผมจะทุ่มเทให้มันได้เหมือนเมื่อก่อนไหม ผมก็ตอบพูดยากเหมือนกันอะ เออ เพราะว่ามัน เพราะมันโหดร้ายเกินไปอะ ถึงแม้ว่าจะใจดีให้เอาไมสเฟียร์ตัวอื่นไปแลกได้ แต่ก็แลกกันจนหมดตัวก็อาจจะอัพได้แค่ไม่กี่ตัว แล้วเดี๋ยวพอมันหมดแล้ว เราก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ เออ ชีวิตก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นครับ อ่ะ สำหรับอะไรจะมาจะไปก็คงก็คือเท่านี้นะครับ ก็คือการ์ดนั่นเอง อ่ะ ก่อนจบ ก่อนจบ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง เรื่องเมตาหมัดนะครับ ใครเป็นคนชอบหมัดนะครับ เริ่มจากการ์ดใบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็การ์ดเฟเดริก้ารอบก่อนนะครับ ที่เป็นตัวหมัดดินนะ อืม การนี้ การ์ดดังเควสที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็การ์ด ฟูลเมทัลอะเคมิสนะครับ สองใบ อ่า แล้วก็การ์ดนี้ อ่า โทโฮทูฮอนคืออะไรกัน อะไรคือโทโฮ <laughs> อ่า หกใบนะครับ เป็นเซตหกใบที่ดีมากครับ โอเค ประมาณนี้ ลองดู อ่ะ นั่นแหละครับ วันนี้ก็จะลาไปเท่านี้แล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกันครับ สวัสดีครับ